ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ท่านผู้ชมครับ Showcase วันนี้อยู่กับโปรกัญจน์ เจริญกุลครับซึ่งโปรกันเคยออกรายการเราหลายครั้งแล้วนะครับครั้งสุดท้ายตอนนั้น ภรรยาท้องอยู่
ครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วเป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์การเป็นคุณพ่อมือใหม่
ครับผม ก็สนุกดีครับ มันก็มีทั้งเรื่องปวดหัวแล้วก็เรื่องสนุก ก็คือสนุกก็คือได้เห็นลูกมีพัฒนาการ
อืม
ทุกวันอะไรเงี้ย แต่เรื่องปวดหัวก็คือต้องปรับเรื่องตารางการซ้อมเรื่องชีวิตประจำวัน
อืม
การที่ไม่มีเวลาให้ตัวเอง
อืม
ซึ่งปกติแล้วก็เรามีแค่กับแฟน2คน ตอนนี้ก็มีตัวน้อยมาตัวหนึ่งก็ยังอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่5เดือนแล้ว
อืม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูรู้ไหมว่า พี่มองสภาพสถานการณ์อยู่แล้วนะ พี่มองว่ายูอ่ะมีความโชคดีในบรรยากาศความโชคร้ายของโลกใบนี้นะเพราะว่าหลายคนที่อาชีพอย่างนี้ ลูกเกิดปุ๊บแต่ยังต้องตระเวนแข่งเดินทางไม่ค่อยได้อยู่
ใช่
แต่ของยูบังเอิญมันเป็นช่วงที่โลกไม่ทำการอะไรเลยเพราะว่าหยุดโควิดกันไป 2-3 เดือน
ใช่
ยูก็เลยลูกเพิ่งเกิดอยู่บ้านเลี้ยงลูกเต็มที่เลย
ใช่ ทำเต็มที่ครับ ก็เป็นพ่อบ้านเต็มตัวครับ
ใช่ไหม เป็นเพราะว่าเต็มตัวคือโอเคยูยังไม่ทิ้งการซ้อมแต่ว่ายูไม่มีตารางแข่งมากวนใจต้องเดินทางเลยดีหรือไม่ดีตรง
ก็ทิ้งไปเยอะเหมือนกันพี่เจ ถูบ้านซักผ้ารีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ก็
เมียยืนชี้อย่างนี้ด้วยเปล่า
เมียก็ป้อนนมอย่างเดียว <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะ เพิ่มก็คือตื่นเช้ากว่าเดิมครับก็ตื่นตั้งแต่ตี 4:30ตี 5อย่างเงี้ยก็เลยไปฟิตเนสก่อน
อืม อืม
ก็ซ้อมตอนเช้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ช่วง ตลอดเวลาทั้งวันที่มีเวลาก็จะมาช่วยเลี้ยงลูกครับ
ลูกตื่นกี่โมง
ลูกถ้าช่วง3เดือนแรกจะตื่นตี 5:30ครับ6 โมงเวลานั้นพอดี
อืม เราก็เลยต้องตื่นตี 4เพื่อจะไปฟิตเนสก่อน
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเขาดูแลกันถึงระดับหนึ่งเรามาช่วยต่อ
ใช่ครับ
นะการซ้อมดำเนินต่อไปการเซิร์ฟไม่ได้หยุดยุติเลยแสดงว่าในช่วงที่ off ไปตอนนั้นก็ยังซ้อมหนักเต็มที่
ก็ถ้า ก็ไม่เชิงครับพี่เจ ไม่เชิงครับก็คือซ้อมหนักระดับหนึ่งซ้อมหนักระดับหนึ่งแต่ก็คือไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว อ่า
ก็คือพยายามซ้อมให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือแบบไม่ใช่สักแต่ตีเหมือนเมื่อก่อนครับ
อ๋อ โอเค ใช้เวลาให้มีคุณค่า
ใช่ครับ
แล้ว แต่ก่อนตีบอลเยอะขนาดไหน
แต่ก่อนตีเท่า เมื่อก่อนเลยก็คือ น่าจะวันละ500-600ลูกมั้งครับ
แล้วปัจจุบันอ่ะ
ปัจจุบันละครับน่าจะ200-300ก็ หมดแล้วครับหมด
200-300ก็พอสมควรนะมีผลต่อร่างกายไหม500-600ลูกเนี่ย
มีครับก็คือบาดเจ็บข้อมือ
อ่า
สองข้าง
อ่า
ครับ พักไป 6 เดือน
ตอนนี้ก็ แล้วตอนนี้โอเค
ตอนนี้โอเคครับ
ตีบอลน้อยลงก็น่าจะเจ็บน้อยลงไปด้วย
ครับผม
ตั้งใจซ้อมแต่ไม่ว่าจะซ้อมหนักขนาดไหนมันมาวัดผลก็คือการแข่งขัน
ใช่ครับ
ถูกไหมนักกีฬาอาชีพมันต้องวัดที่การแข่งขันทีนี้ในช่วงที่ไม่มีการแข่งขันหรือว่าการแข่งขันสะดุดไปตอนนี้ European Tour ยังไม่มี PGA Tour เพิ่งเริ่ม Asian Tour ยังไม่เริ่ม
ครับ
ใช่ไหมครับ ปีนี้ 2020 เนี่ย
อืมครับ
จนถึงสิ้นปีเนี่ยอนาคตของทัวร์นาเมนต์แต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันยังไม่แน่นอนเลย
ใช่ไม่แน่นอนครับ
แล้วชีวิตนักกีฬาอาชีพทำไง
คือตอนนี้ plan ตอนนี้ก็คือจะมีเล่นแค่ในไทยอย่างเดียวครับก็คือมีของ
อืม
SMG
อืม
และของสมาคมครับ
อืม
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ มีประกาศมาบ้างว่าสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงแต่ก็จะมี cancel ไปเรื่อยๆครับ cancel ไปทีละแมตช์สองแมตช์แล้วก็มีข่าวว่าจะมี
นั่นสิ
cancel อีก4แมตช์
อืม
ในช่วงเดือนกันยาถึงตุลา
คือของเขาเหมือนกันดีขึ้นแล้วมันก็แย่ลง
ใช่ครับ
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะยังไง
ใช่ครับแต่ก็เหมือนตอนนี้ของ plan ของเขาก็คือจะควบของปีนี้2020
อืม
บวกกับปี2021รวมเงินรางวัลเข้าด้วยกันแล้วก็ไป keep การ์ดเล่นปี2022
โอเคเพราะฉะนั้นเรื่อง keep card ไม่ใช่ปัญหา
แต่ ก็คนที่ได้บินไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปแข่งก็จะได้เปรียบ
อืม
ถ้าเกิดได้แข่งในช่วงปลายปีนี้เพราะว่าสิ้นปีของญี่ปุ่นเป็นแมตช์ใหญ่หมดเลย
อืมคะแนนมันจะเยอะหน่อย
ใช่ครับ
ดูเหมือนว่าทุกทัวร์คล้ายๆกันหมดเลยก็คือจะต้องรวบเอา 2021 กับ 2020 ไว้ด้วยกันเพราะว่าไม่งั้นแล้วจำนวนการแข่งขันมันไม่พอใช่ไหมมันคนที่อยู่อยู่แล้วคนที่ถือการ์ดอยู่แล้วโอเคไอคนที่ยังไม่อยู่และอยากเข้าทัวร์เนี่ยพวกนี้จบ
ใช่ครับ
พวกนี้ต้องรออีก1ปี
ใช่ นอน
ถึงจะเข้าได้ใช่ไหมโอเคเราไม่พูดถึงรายได้เราพูดถึงประสบการณ์ในการแข่งขันเราพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ท้าทายไหมสำหรับนักกีฬาอาชีพ
ครับ กันว่ามันท้าทายตรงที่ว่าเหมือนห่างหายไประยะเวลานานปกติเราจะแข่งแบบเกือบทุกอาทิตย์กับทุกอาทิตย์แล้วการที่จะกลับมาอยู่ในแบบ ในโหมดการแข่งขันอะ
อืม
แต่ว่ามันยากครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่ไปแข่งมาจะได้ที่ 15ทำยังไงถึงจะมาจาก3เดือนไม่เล่นกอล์ฟแล้วมาแข่งไอ้ที่ว่าอยู่ในโหมดแข่งขันเนี่ยทำยังไงสับสวิตช์ยังไงให้
ครับ
on เผื่อแฟนๆรายการเราไม่ตีกอล์ฟกันมาเพื่อนชวนไปตีปุ๊บจะได้สับสวิตช์นั้นด้วย
มัน มันไม่เชิงว่าสับสวิตช์ครับพี่เจก็เหมือนวันแรกไปเนี่ยก็คือไม่ชินเลย
อืม
ออกรอบก็น้อยซ้อมก็น้อยอยู่แล้ววันแรกเกิน6
อืม
ก็คือ พัต สามพัตทั้งหมด6หลุมมีพัตตกกรีนไปอยู่3หลุม
พัดตกกรีน
พัตตกกรีน <laughs> ย่านนน้อยพัตตกกรีนครับ
กระแทกเลยเหรอ
ก็เหมือนกับแบบ เอากลับมาดูตัวเองช่วงที่เวลากลับไปที่ห้องเนี่ยก็มา
อืม
วิเคราะห์ตัวเองว่ามีเสียอะไรบ้างอันนี้แล้วก็พยายามทำให้มันดีขึ้นช่วงที่ ชั่วโมงกว่าๆก่อนที่จะไป tee off ในวันต่อไป
อืม
ก็ไม่ได้เหมือนว่า สับสวิตช์ยังไงแต่พยายามพัฒนาว่า เมื่อวานเรามีข้อเสียอะไรบ้างแล้วก็พยายาม ซ่อมมันครับ
Tell the truth don't lie กลับไปบ้านคืนนั้นกลับไปห้องนอนคืนนั้นแพ็คกระเป๋าป่ะ
กระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับเกินหกคือกลับเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ
เต รียมตกรอบ
เตรียมตัวตกรอบแล้วครับ
แต่วันรุ่งขึ้นปรากฏทำได้ดี
ทำได้ดีครับ
ก็เลยเล่นต่อ
เล่นต่อครับ
ไอ้ความสามารถในการ ดึงเอาศักยภาพในตัวออกมาให้ได้เนี่ย คือต่อให้ทำได้อธิบายยากไหม
มัน
คุณสู้ยังไงอ่ะ คุณไม่ฝ่อแบบคุณไม่แบบโอ้เกินหกเขียวทำยังไงที่กลับมาวันรุ่งขึ้นแล้วคุณ
มันไม่เชิงว่ามันไม่รู้จะเหี่ยวไปทำไมพี่เจเพราะว่า มันก็มีอยู่สองอย่าง
อืม
ได้แข่งต่อ
อืม
กลับบ้าน
อืม
ไปดูลูก ก็
win win
วินวินกลับบ้านไปก็ คือห่างลูกมา3 วันก็ไม่รู้ลูกจำได้หรือเปล่าตอนแรกก็ทำ
3 วัน
<laughs> ลูกกลับบ้านก็จริงลูกทำหน้าเหวอๆอยู่ว่าใคร แต่ก็คือมันก็เราก็พยายามเต็มที่ครับมันก็ไม่มีเสียอะไรก็คือหลังจากที่แบบ ปีที่แล้วนี้คือผ่านอะไรมาเยอะมากก็รู้สึกว่าแบบ เราอยากใช้ทุกแบบ moment ของเราให้มีค่ามากที่สุดก็คือเราจะไม่เสียดายเลยว่าเราจะ ตกรอบหรือว่าเข้ารอบหรือเท่าไหร่ก็คือเต็มที่ก็คือเต็มที่เท่าไหร่เท่านั้นแล้วก็กลับมาซ้อมแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นครับ
อืม โอเควันนี้เราอยู่ที่ Royal Gem City หลุมที่เรายืนอยู่เนี่ยจำลองภาพคุ้นๆเหมือนเคยเห็นในทีวีเคยไปของจริงไหม
ครับ ไม่เคยไปครับ
ซอแกรสยังไม่เคยไป
ไม่เคยไปครับ
โอเคเราจำลองไว้ก่อน
ครับผม
ถือว่าเป็นการซ้อม
ครับ
ตกน้ำไม่ว่ากัน
<laughs> ตกมาแล้วครับ
<laughs> เมื่อได้ไปซอแกรสของจริงจะได้แบบเฮ้ยภาพคุ้นๆเคยทำมาแล้ว
ครับ
นะเดี๋ยวขอเห็นช็อตของกันหน่อยว่าแล้วอธิบายให้ฟังหน่อยว่าสภาพตอนนี้เป็นยังไงเราทวนลมมากๆเลยตอนนี้
ครับผมทวนลมประมาณ15หลาได้ทวนลมประมาณ
ระยะมันน่าจะ ลมประมาณ15 หลา
ครับผม
อันนี้มาจากประสบการณ์ล้วนๆเลยว่าลมขนาดนี้ตีเท่านั้น
ประสบการณ์ครับ ส่วนใหญ่ก็เดาเอาครับ
<laughs> อย่าลมรับสิเขาไม่รู้ด้วยหรอก เดี๋ยวขอดูวงนิดนึงในการตีเข้าหากรีนนี้
ได้ครับ ครับผม
โอเค สวยงามมาก ตีเข้ามาใกล้ขนาดนี้มันก็ไม่ต้องใช้ฝีมือพัดมั้งปิดตาพัดก็ลง
ขอบคุณครับ อ๋ออาทิตย์ที่แล้วเขาไปทำปีตาพัดครับหลุดเยอะเลยครับ
ตอนนี้มี ผู้เล่นในทัวร์ที่เราชื่นชอบไหม
ถ้าตอนนี้ก็มีอยู่2-3คนครับก็มีจัสตินทอมัสแล้วก็มีไบรสันครับ
ทำไมถึงชอบจัสตินทอมัส
ช่วงเวลาที่มันแบบ เข้าได้เข้าเข็ม จัสตินแบบจะทำได้เสมอในลูกที่มันสำคัญ
เราชอบ mental control อะไรของเขาการควบคุมสภาวะจิตใจ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไบรสันนี่เกี่ยวอะไรกันกับ
ไบรสันเกี่ยวกับระยะครับเหมือน
ระยะไหมครับ
ไบรซันเขาเหมือนมีอะไรที่มันแบบใหม่ๆเข้ามา
อืม
คือตอนแรกก็มีไทเกอร์เข้ามาเรื่องระยะแล้ว
ใช่
แล้วก็มันเหมือนจะเหมือนนิ่งๆมาสักพักแล้วก็คือมีไกลขึ้นเรื่อยๆแต่เหมือนไบรซันจะแบบกระโดดไปเลย
อืม
เหมือนเพิ่มขึ้นมา
ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขา
ใช่
แล้วก็ได้ผลงานที่
ได้ผลดีด้วย
ทุกวงการช็อกนิดนึง
ช็อกเยอะเลย
จริง <laughs> ไหนๆก็พูดถึงไบรซันและระยะเราต้องดูความเป็นไบรซันในตัวคุณกันนิดนึงนะ
<laughs> ช็อกมาก
ให้บิดกันนิดนึงนะไปเดี๋ยวไปบิดหลุมหน้าดีกว่า
ครับผม ครับผม
เมื่อกี้เราคุยกับโปรกันถึงไบรซันเดแชมโบมีอะไรที่ มองเห็น ในสิ่งที่เขาทำแล้วเราอยากได้บ้าง
อ่า
มันคือเทคนิคหรือว่ามันคือระยะที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวหรือว่า
น่าจะเป็นระยะที่เพิ่มขึ้นครับแล้วก็ความตรงด้วย
ทุกวันนี้ drive อยู่ประมาณเท่าไหร่เฉลี่ย
เฉลี่ยถ้าเต็มที่ carry เลยก็คือ300ครับ
300 และสิ่งที่อยากได้ตอนนี้คือโลภมากอยากได้อีกหน่อย
อยากได้หน่อยครับอยากได้เยอะเลยครับ
<laughs> อยากได้เยอะเลยอยากได้เหมือนเขา
อยากได้เหมือนเขาแล้วโดนไม่ได้
<laughs> ผมอยากได้อันนั้น <laughs> 350 เลยเหรอ
ครับ
แล้วจะทำยังไงแผนคืออะไร
ก็คือไปดูตาม YouTube อะไรเงี้ยพวกที่นักกีฬา long drive
อืม
เขาก็จะมี ตารางของเขาอยู่ก่อนที่คือส่วนใหญ่ก็จะคือไดประมาณเฉลี่ยเท่าเรานี่แหละแล้วเขาก็จะฝึกมี
อืม
weight lift ก็คือจะทำประมาณ5วันต่ออาทิตย์
โอเค
แล้วก็จะมีช่วง วัน2วันต่ออาทิตย์ที่คือจะตีให้แรง ที่สุดเท่าที่ทำได้เลยไม่ต้องสนว่า
ลูกจะไปไหน
ลูกบอลจะไปที่ไหน
โอเค
ก็จะมี session 34ลูกต่อ
ฝึกสวิงเร็ว
เร็วครับ
แล้วต้องเช็คด้วยไหม
อ๋อเช็คเติมเรื่องเช็คไปเลยก็คือถ้าเกิดใหญ่ขึ้นด้วยก็คือต้องอย่างน้อยต้องโปรตีน200กรัมต่อวันครับ
ต้องเพิ่ม เบอร์บล็อกด้วยไหม
ก็เช็คก็ประมาณ 7-8 แก้ว
อั นนี้คือ analyze แล้วคุยให้ฟังหรือว่ามีแผนจะทำตาม
มีแผนจะทำตามครับก็คือลองก็มันก็ไม่เสียหายครับถ้าลองคือช่วงนี้ก็ไม่มีแข่งต่างประเทศด้วยก็เหมือนฝึกซ้อมไปในตัวแล้วก็จะลองอะไรด้วย
ก็คาดอยู่เหมือนกันนะครับว่าในเมื่อไบรสันเดแชมโบเนี่ยเขาทำแล้วทำต่อเนื่องผลงานเริ่มสม่ำเสมอ
ใช่
แบบไม่ใช่แค่ดีแป๊บเดียวแล้วหายไปเอ้ย มันน่าจะมีผลต่อวงการอย่างน้อยก็มีอิทธิพลต่อโปรกันแล้วหนึ่งคน
มีการครับ
<laughs> อ่ะเบ่งให้ดูสักลูกดิ
ครับผม Hope that's far enough.
That's a good shot. Huh?
No, you that one.
That's not enough?
<laughs> You that one.
I like that. You don't like that?
I like it, but you did.
Oh.
<laughs>
<laughs> สวยมากเลยนะ ขอโทษออกมาเป็นภาษาอังกฤษทั้งคู่เลยคือ ด้วยความเคยชินปกติแล้วเขาเรียกอะไร
เราจะคุยภาษาอังกฤษกันนะ
นอกกล้องเราจะคุยภาษาอังกฤษกันไม่รู้ทำไมติดนิสัยมาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าเฮ้ยผมว่าช็อตเมื่อกี้เสียงดีมาก
ครับ
โจทย์นี้ให้เวลาตัวเองนานแค่ไหน
ปีหนึ่งครับ
ประมาณปีนึงโอเคเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งกินออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็เทคนิคด้วยนิดหน่อยไหม
ใช่ก็เทคนิคด้วยก็คือถ้าคิดว่าถ้าเกิด
เพราะมัน
ให้เวลาตัวเองนิดเดียวเนี่ยโอกาสบาดเจ็บมันจะเยอะมาก เพราะว่าต้อง ยกน้ำหนักก็หนักด้วยแล้วแต่กินอะไรมันก็ต้องก็รู้สึกมันต้องทดลองพอสมควรเพราะเราก็ไม่มี nutritionist
โอเค
เราก็เหมือนลองไปในตัวทุกอย่าง ก็จะพยายามหาดูครับพวกที่มีเก่งเรื่องโภชนาการเรื่องฟิตเนสนี่ก็ต้องมาหาควบคู่กันไปด้วย
ส่วนสูงเท่าไหร่
180ครับ
น้ำหนักตอนนี้
88ครับ
โอเคไว้เดี๋ยวเราเช็คอีกที
ครับ
คราวหน้าเราเจอโปรกันว่าโปรกันจะบอกโอ้โหเดี๋ยวถ้าได้เป้าคุณนี่คุณก็ต้องประมาณ200 โลป่ะ
รอ ร้อย
195เอา ไง
You mean pounds?
อ๋อ
No, no, no.
อยู่ดีก็เป็นปอนด์ไปซะโทษ
<laughs>
88เมื่อกี้นี้
88ก็100ครับ
100โล
100โลครับ
อ๋อโอเคอ่ะข้าวสารหนึ่งกระสอบคราวหน้าเจอกัน
ครับผม
<laughs> ขอให้โชคดีแล้วได้เป้าตามที่ต้องการ <laughs> โปรกันเจริญกุลครับหวังว่าคงจะทำได้ในสิ่งที่เขาตั้งใจในอีก1ปีข้างหน้าครับ
ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง